ขนาดเราตัวคนเดียวอะเราก็ยังแบบดิ้นรนจนสุดๆ แล้วพอเรามีลูกขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ตัวเองตายอะบางคนที่บอกว่าท้องก่อนแต่งแล้วราคาถูกมันก็ถูกเพราะหนูท้องพอดีทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทัวร์ลงหรือว่าอะไรตอนนี้ให้ย้อนกลับไปดูการกระทำตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอะไรไว้ทำไมคนถึงไม่ชอบไม่ใช่มาโทษแต่
เออ
FC หนู จริงๆอ่ะเราแค่อยากจะเหมือนหยุดคุมเพื่อที่จะแบบบำรุงมดลูกคือก็อยากมีแล้วแหละ ทีนี้พอหยุดเดือนเดียวแล้วน้องก็มาเลย
โอ้
ก็คือเหมือนจริงๆเราคิดว่าน่าจะสักปลายปีหรือปีหน้าก็น่าจะมีน่าจะพร้อม
เออ
พอแบบน้องมาก่อนเราก็รู้สึกโอ้โหมาเร็วมากแล้วก็น่าจะอยากมาปีมังกรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่ว่าปีนี้ด
<laughs> ก็ ใช่ก็ดีใจดีใจมากๆค่ะ
ี อาโลนี่เขาไม่เฮเลยเหรอว่าแบบโอ้โห
เขาอยากได้ตั้งแต่แรกแล้วคือเขาเป็นคนแบบขอร้องให้หนูว่าให้หนูหยุดได้ไหมให้หนูแบบว่าไม่ได้หมายถึงหยุดทำงานนะคือหมายความว่าหยุดคุมได้ไหมใช่จริงๆอ่ะเราก็มี
เออ เออ หยุดคุมเออ
plan อยู่แล้วว่าไม่ปีนี้ก็ปีหน้าแต่
อืม
พอมีน้องมาแล้วเนี่ยก็เลยอยากทำให้ถูกต้องแล้วก็อยากแบบว่าเหมือนขอขมาผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ก็เลยแบบจัดงานมั่นขึ้นมาแบบกระทันหันนิดนึง
อ๋อก็คือเป็นงานภายในเลยใช่ไหมอาย่า
แสดงว่าจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะก็จริงๆหนูต้องแบบขอโทษแบบผู้ใหญ่หลายๆท่านมากๆที่หนูไม่ได้เชิญแล้วก็
อืม
มีหลายคนที่สำคัญกับชีวิตเราแล้วเราไม่ได้แบบไม่ได้ทักไปบอกอะไรเงี้ยค่ะก็
อืมอืม
รองานแต่งก็จะเชิญให้ครบทุกคนแน่นอน
อ่า
แสดงว่าที่จริงแล้ว
อันนี้เรา plan งานฉลองแต่งไว้เมื่อไหร่
งานแต่งเนี่ย plan ไว้ว่าน่าจะให้น้องคลอดก่อนแล้วก็อยากจัดเป็นงานเดียวกันกับงานผูกแขนน้องเลยรับขวัญน้องเลยอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบรวมทุกคนได้แบบเห็นหน้าน้องด้วยแรกๆที่รู้คือกังวลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงไม่รู้ว่าชีวิตจากเนี้ยจะแบบเปลี่ยนไปยังไงแต่สุดท้ายแล้วพอเรื่อยๆมาหนูก็เริ่มปรับตัวว่ามันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ทุกอย่างมันก็มีทางออกหมดแล้วชีวิตเราอ่ะเจออะไรมาแบบหนักมากๆแล้วครั้งนี้อาจจะเป็นแบบความสุขครั้งใหม่ที่เราอยากมีอ่ะเรารู้สึกว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้สมบูรณ์ครอบครัวทางอาโลเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์เราก็เลยแบบอยากสร้างขึ้นมาใหม่ให้มันสมบูรณ์แล้วก็เชื่อว่าเขาจะมาเติมเต็มความสุขในชีวิตเราแล้วขนาดเราตัวคนเดียวอ่ะเราก็ยังแบบดิ้นรนจนสุดๆแล้วพอเรามีลูกขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ตัวเองตายอ่ะ
อืม อ๋อ เออ อืม
บางคนที่บอกว่าท้องก่อนแต่งแล้วราคาถูกนี้ใช่ไหมคะ
แสดงว่าเราเห็น
อ๋อมันก็ว่อนอยู่ใช่ คืออันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ว่าหนูก็ได้เนาะเพราะเขาก็ไม่ได้ว่าหนู
ค่ะ เออ
แต่ว่ามันก็ถูกหนูเพราะว่าหนูท้องพอดี
เออ เออ
แล้วก็ถูกคุณแม่หลายๆคนที่แบบท้องก่อนแต่งก็หลายๆคนเลยสมัยนี้แบบหนูว่ามันปี
อืมอืม
2024 แล้วอะแล้วก็ไม่ได้มีใครมานั่งจับผิดหรือว่ามานั่งตีค่าราคากันอยู่แล้วว่าถูกหรือแพงคุณแม่ที่แบบ ท้องก่อนแต่งหลายๆคนเขารวยเป็นพันล้านร้อยล้านก็มี
อ่า
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าครอบครัวจะสูงส่งหรือว่าครอบครัวจะรวยมากแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาตีค่าราคาใครว่าราคาถูกหรือราคาแพงตรงนี้หนูก็ไม่ได้มองว่าเกาะหรือไม่เกาะอะไรค่ะก็แล้วแต่ว่าใครจะทำตัวยังไงสังคมก็มองออกทุกคนก็มองออกหนูว่าเปลืองค่าทนายเฉย
อืม อืม อืม
มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับ ถ้าเขาไม่หยุดอย่างเงี้ย
อืม
ทำไงก็ไม่หยุดก็ต้องปล่อยค่ะถ้ามีความสุขที่จะทำก็
เออ
หนูก็คิดว่ามันเป็นความสุขของเขาเราก็สาธุบุญด้วยก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆค่ะแล้วพอ เราไปแปะรูปคู่ กับคนที่ไลฟ์สดแบบ พูดแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากแบบไม่อยากแปะรูปคู่ไม่อยากให้พี่ๆสื่อไปแปะรูป
อ่า
มันรู้สึกอายคนที่มันเป็นเรื่องซ้ำๆเดิมๆแล้วไม่จบสักทีแล้วคนน่ะก็จะคอมเมนต์ว่าแบบ
เออ
แซะกันไปแซะกันมาซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าหนูอ่ะไม่ได้พูดอะไรเลยหนูอยู่ในพื้นที่ของหนูตลอด
อืมอืม อืม
แล้วพอมันเป็นข่าวคู่กันบ่อยๆคนก็หาว่าทะเลาะกันเพราะผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะมันอายคนมากๆอยากฝากอะไรถึงเขาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทัวร์ลงหรือว่าอะไรตอนเนี้ยให้ย้อนกลับไปดูการกระทำตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอะไรไว้ทำไมคนถึงไม่ชอบไม่ใช่มาโทษแต่
เออ เออ
FC หนูว่า FC หนูไปเม้นแซะ
อืม
ทำไมเขาถึงแซะจุดเริ่มต้นแค่นั้นเอง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ